สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เสียงมินดากรี๊ดลั่นเลยค่ะ มินดาของเรากรี๊ดลั่นเลยนะคะ เมื่อกี้ หยอดเหรียญเองเรียบร้อยค่ะ แล้วมันก็ทำการ โยกแล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องบินค่ะ หมุนไปรอบๆ ส่วนพี่ชามีก็โยกอยู่ด้านนู้นเหมือนกันค่ะ พี่ชามีเก็บเหรียญ เก็บเหรียญแบบซิ่งมาก
ชนสับประหลาด โอ้ยอย่าไปชนมัน
นี่ค่ะ เป็นไงจ๊ะมินดา โอ้พี่สาวได้รถลิงนะคะ ส่วนมินดาได้เครื่องบินค่ะ โอ้สุดยอดมาก เป็นไงมินดาสุดเจ๋งไหมจ๊ะ โอ้สุดเจ๋งไหมมินดา ว้าวว้าวว้าว อุ้ยหน้าจอมีคุณลุงเต้นระบำด้วยเห็นไหมมินดาเนี่ย คุณลุงเต้นระบำ โอ้พี่เชอมีมันมากเพื่อนๆ โอ้ ซิ่งมากซิ่งมากพี่เชอมีซิ่งมาก โอ้ชนชนโอ้ยพี่เชอมีชนสัตว์ประหลาด โอ้มินดาหมดเวลาแล้วนะคะ พี่เชอมีก็ใกล้หมดเวลาแล้วค่ะตอนนี้ ซิ่งมากซิ่งมาก อ่าหมดเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ รถลิงโยกเยก สองสาวจะมาล่าจระเข้ต่อนะคะจระเข้ออกมายังเอ่ย โอ้มินดาใส่โก้นว้ายจระเข้มา โอ้ยจระเข้ออกมา ว้าย โหมินดาได้อีกหนึ่งเหรียญนะคะอ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โหปีน ปีนเองเลยนะคะมินดา ถึงตามมินดาแล้วค่ะ มินดาจะขี่รถโยกเยกลิงนะคะ มาแล้วมินดามาแล้ว ไปด่านไหนอะ เชอมีมาดูน้องเร็วเชอมี
เกมไม่สนุกเคยเล่นแล้ว ไม่สนุก
โอ้ยดูมินดาซิ่งมากเลยเชอมี เชอมีมินดาซิ่งมากโอ้ยเชอมี มินดาเก็บเหรียญหน่อยมินดาเก็บเหรียญหน่อย โอ้เก็บเหรียญหน่อยเก็บเหรียญด้วย มินดาขับซิ่งมากเชอมี หมุนพวงมาลัยติ้วๆเลยอะมินดาน่ะ จ้า ใช่ใช่คนละด่านกันจ้าคนละด่านกัน อันนี้ด่านอ่าใต้ใต้ดินหรือเปล่าอุโมงค์ใต้ดินหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
พอเล่นไปแล้ว ตามตามไปซื้อของเล่นมาอันนี้มันพังมันพังมันพัง มันพัง ไอ้มุ้ย ไอ้มุ้ยจะไปแล้วผมนะ
เออ เออ โอ้พี่บริการนะคะ <laughs> โอ้พี่บริการเดี๋ยวขอบคุณค่ะพี่ เออ <laughs> อ่า อะไรเอ่ย มีอะไรอ่ะ หมุนหมุนได้หมุนได้ลูกเออ หมุนได้หมุนได้เออ
มันจะมันมีอะไรที่เกิด
ได้ได้ มินดาเราเจอเป้าหมายเหรอ
ไม่ได้ไดโนเสาร์
ว้ายไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เยอะเลยอ่ะวิมีสไปเดอร์แมนตัวใหญ่ด้วยเห็นป่ะมินดา
น้องกลัวไดโนเสาร์
โอ้ยกลัวทำไมล่ะไดโนเสาร์ ของปลอมมันเป็นของปลอมนี่สไปเดอร์แมนอุ้ย The Hulk The Hulk ตัวใหญ่วิมินดาทำไมนี้ลิ้นยาวจังเลยอ่ะ ลิ้นยาวมาก อ๋อนี่นี่นี่ อุ้ยอะไรเยอะแยะเลยเนาะเด็กๆดูแต่ตามืออย่าต้องนะคะลูก ป่ะดูเฉยๆนะลูกนะ
มีงูด้วย
ดูเฉยๆนะคะ
เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
ไหนเอ่ยตัวอะไรอะเชอมีนินจาหรือเปล่านินจาเหรอ
แม่มีอะไรอยู่ข้างบน
ใช่ไหมถามพ่อซิพ่อมันเป็นสัญลักษณ์อะไรอ่ะ อืม
โอ้พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ โอ้นี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่โอ้มีจักรยานจักรยานเด็กน่ารักมาก <laughs> ว่าไงจักรยานมินดา
ไหน เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยตัวอะไรเยอะแยะเลยเนาะ
อะไรอ่ะ
ธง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 เหรอ
อืมทุงทุงเหรอ ไหน
เอ๊ะ
อุ้ยทุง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 
จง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 
โอ้ยมินดา
มันเป็นกาแฟ
อุ้ยเธอมีมาริโอ
แม่เมื่อกี้มันคือกาแฟ
นี่ นี่มาริโอใช่ค่ะ
ไม่เลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น แม่เกิดอะไรขึ้น
อุ้ย อุ้ยเธอมีตัวนี้น่ารักมากใส่แว่นตา
ไหน
เธอมีใส่แว่นตาเจ๊สวย ใส่แว่นตา <laughs>
เฮ้ยถ้าเราจับไป ถ้าเป็นนักหนี
โอ้ยเด็กๆเด็กๆชอบมากเลยร้านนี้
ปะปะปะ
เด็กๆถูกใจร้านนี้มากเลยค่ะ <laughs> จัดร้านได้น่ารักมาก
แม่คิดว่าได้เห็นกาแฟ
จ้าจ้าจ้า อะไรอ่ะ
เหรอเจโร่
คืออะไรอ่ะ
โอ้โหอาเจโร่
ปะแล้วปะปะ
ไปเด็กๆสถานีต่อไปค่ะ
แม่กี้เห็นกาแฟ
จริงเหรอ เชอมีอันนี้เขาใส่เสื้อลายฮาวายเขาเย็บปากด้วยอุ้ยน่ากลัวมากดูตาเขาสิ <laughs> โอ้ยเชอมีอุ้ยน่ารักไหมคะแต่น่ารักนะเนาะน่าน่ารักมินดา <laughs> มินดาเห็นสตีทเย็บปากไอ้นี่นี่นี่สตีทอยู่นี่สตีทเล่นอ่าเนี่ย
แม่เห็นเล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์แต่ว่าตัวเนี้ยชื่ออะไรไม่รู้แม่ไม่รู้จักเพื่อนๆรู้ไหม
แม่ชอบอันนี้
เออพี่เชอมีก็ไม่รู้
แม่แม่จ๋าแม่ชอบอันนี้แม่จ๋า
เชอมีเชอมีเดี๋ยวแม่ดูกบหลอดินสอให้มานี่ค่ะอะไรจ้ามินดา
แม่อะไร
อันนั้นหนูปากกาปากกา
ปากกาอะไร
น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะมีโดนัทด้วยไอศครีมด้วย
ไม่จะปากกาอะไร ไม่จะปากกาอะไร
ปากกาสีค่ะมีหลายสีเลยอืม นี่เดี๋ยวแม่ แม่หากบหลอดดินสอให้อยู่ไหนนะ
ไหน แม่อะไร
หุยพี่เชอมีสีเยอะมากหลายแบบเลย
แม่ได้สีจัง
เป็นโซนเครื่องเขียนค่ะสีเราที่บ้านก็มีเต็มเลยลูกเอ้ย
ไม่แต่ว่ามันก็ จะทู่แล้ว
อืม ให้มันหมดกันเถอะ ยังเหลืออีกตั้งเยอะ โอ้โหสีเยอะมาก
ไม่มันใกล้จะทู่แล้ว
มีหลากหลายแบบเลยอะ
แม่มันใกล้จะทู่แล้วอยากได้ไม่ได้มีลาย
เออดูก่อนลูกดูก่อนจ้าโอ้ย นี่กล่องดินสอเอลเลียน พี่เฌอมีอยากได้สีเมจิกค่ะ เขาได้สมุดวาดภาพเล่มใหม่ เอ้ย สมุดระบายสีเล่มใหม่นะคะ แล้วก็เลยอยากได้สีใหม่ด้วย เอาไประบายกับน้องนะคะ ต้องแบ่งปันกันนะ เข้าใจไหม ส่วนมินดาได้อะไรให้แม่ดูดิ
สติ๊กเกอร์
มินดาเอาจริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ยหัวใจเยอะมาก
อ่ะ อันนี้ก็ต้องแบ่งกันเล่น แบ่งพี่เล่นด้วยนะ โอเคไหม อ่า โอเค โอ้มินดายกไหวเหรอ เก่งจังเลยอะ อะไรอะ เอาไว้จัดบอร์ดหรือเปล่าลูก ติดประตูห้องน้ำห้องน้ำนะคะ การ์ตูน การ์ตูน
เอาไว้จัดห้อง
จัดห้องแต่งห้องค่ะ นี่ เยอะแยะเลย ไปยังอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินนี่ดูดูมินดาหิ้วไปแล้วนู่น
ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ดีกว่า
ไปมินดาไปเชิญเชิญ
เขาไก่เต็งออกเดี๋ยวเขาจะจ่ายตังค์
โอ้ยดูมินดา มินดา มินดาสู้มากเลยมินดา โอ้ย ตะกร้าใหญ่กว่าตัวคนแล้วนะคะ
แม่หมอนอะไร หมอนอะไร
หมอนเนยนี่ไง ไว้เบาะ เบาะรถนะลูกเนี่ย
แม่แล้วเขาก็นอนเหรอที่เขานอน
ตรงเบาะรถเอาไว้รองคอใช่ เอาไว้รองคอค่ะ จะได้สบายสบาย ตอนนี้สองสาวก็รอจ่ายเงินอยู่ค่ะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ